คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
วู้ฮู้เอาละฮะผมกับแอสซันคนเดิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาลองใช้สูตรกันดีกว่านะเป็นสูตรของเกมหนูนั่นเองนะครับผมที่ผมอยากจะลองใช้นะ ก็คือใช้ auto สามสิบ และก็สิบครั้งนะครับผมสลับกันไปมานะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับผม ก็ผมเนี่ยมีงบอยู่ ห้าพัน นะ เรามาลองดูเลยดีกว่าครับผมไป ผมจะเริ่มปั่นไม้ห้าบาททิ้งไปก่อนนะสามสิบครั้งนะครับผม แล้วมาดูซิว่ามันเนี่ย จะแตกเข้ามาหรือไม่หรือเปล่านะเออ ไป ก็อย่าลืมกดเทอร์โบด้วยนะครับผม ถ้าใครเอาไปลองใช้เนี่ย สามสิบครั้งเนี่ยก็คือปั่นทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะว่าเราแค่ลองเช็คเฉยๆแบบไล่แบบเออเรียกว่ากองหน้าที่มันเสียวไปก่อนเออแล้วค่อยเอาหน้าที่มันได้เนี่ยมาเล่นใหม่นะหรือเขาเรียกว่า ไล่หน้านั่นเองนะครับผม ไป เรามาดูซิว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ ไป เพิ่มไม้ฮะ เป็นสัก อ่าสองร้อยห้าสิบไป สิบครั้งครับผมหวังว่าจะโดดกับทองเข้ามานะ มาเพื่อน ไปกันต่อเลยครับผม โอ้โหไม่มาว่ะอีกสักสิบครั้งไป ผมว่าน่าจะมาในสิบครั้งนี้นะอือหือ ไอเชี่ยไม่เอาถั่วดิ อย่างอื่นอย่างอื่นสวยโดดมาเออ รู้นะฮะขอวายเต็มหน้าแล้วกันนะ ขอวายเต็มหน้าแล้วกันนะถ้าไม่ใช่วายเนี่ยน่าจะได้แบบ ไม่เท่าไหร่นะน่าจะขาดทุนนะครับผม ไอเชี่ยคืออุ้ยมาดิครับผมเต็มแผงครับผมอย่างนี้ อย่างนี้เต็มแผงฮะ ถึงหมื่นเปล่า ต่อแรกก็โบะมาหนึ่งหมื่นเลยฮะเพราะเราใส่ไม้สองร้อยห้าสิบนะครับผมอย่าลืมนะ แล้วเกมเนี่ยมันคูณเยอะอยู่แล้วครับผมไอเกมหนูเนี่ยได้ตัวอักษรจีนกับ Y เนี่ยไอเหี้ยสองหมื่นห้า ไอสัตว์ เป็นไงครับผมจาก ห้าพัน ครับ comeback มา สองหมื่นห้าพัน ครับ เมื่อกี้เหลือแปดร้อยนะดีว่ามันโดดไม้สองร้อยห้าสิบครับผมไม้สองร้อยห้าสิบเนี่ยผมกดไปสิบครั้งนะเอ้ยกดไปยี่สิบครั้งนะครับผมเพราะว่าผม auto ไปยี่สิบนะ ครั้งแรกเนี่ย ผมสามสิบก่อนไล่ไม้ห้าบาทนะสามสิบหน้านะ เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับผมแล้วผมปรับไม้ไม้ร้อยสองร้อยห้าสิบเสร็จปุ๊บแล้วกด auto สิบครั้งครั้งแรกไม่เข้านะมาโดดครั้งที่สองนะครับผมเชี่ยเอาว่ะ มาเหมือนเดิมครับผม ไล่ไม้น้อยไปก่อนนะไม้ห้าสิบครับสามสิบครั้งอุ้ยสวยฮะ เท่าไหร่พันหนึ่ง มองหน้าทำไมครับมีเรื่องหรือเปล่า โอ้โทษโทษครับ พอดีแบบเออแมวเดินมานะก็เลยแบบ ขู่แมวนิดนึงนะ ไป ไปกันต่อ สิบครั้ง อันนี้ก็ไม่ต้องคิดเลยมากนะ เพราะว่าเราเนี่ยมาเคลียร์หน้าเฉยๆนะ ไอ้สามสิบครั้งเนี่ย อุ้ย หนึ่งพันอีกแล้วครับผม นะ ตอนนี้ได้กำไรมาสองหมื่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไม้หนักกันหลังจากนี้นะฮะ เออ ไอ้ใช่คือมันน่า อุ้ย เมื่อกี้เพื่อนเห็นไหม ถ้ามีวายเข้ามานะเต็มแผงเลยนะ ไป ไม้ห้าร้อย เมื่อกี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหม ห้าร้อยวัดใจครับผม สิบไม้ อย่าบอกนะว่าไม่ให้กูเลย เออ เห็นไหมครับผมมาแล้ว เห็นไหมเป็นไง โดดไม้หลังตลอดนะ โดดไม้สิบตลอดนะ เอ้ยไม่ใช่โดดออโต้สิบตลอดนะ แล้วไม้หนักด้วยไม้ห้าร้อยครับผม อย่าเอาถั่วเด้อ เออ ไม่เอา ไม่เอาถั่ว ขอเป็นแบบเมื่อกี้เลย ไม่เอาถั่ว เออ ขอแบบเมื่อกี้ ขอแบบเมื่อกี้ อย่าว่าเถอะ กูว่าแล้วไง ไอ้เชี่ย มันเสียดายนะ นิดเดียวนะ สองหมื่นนะผม คือมันไม่เต็มแผงว่ะ ไอ้เชี่ยเนี่ย ดูดิ อีกสองตัวเท่านั้นน่ะ โอ้โห มีถึงห้าหมื่นนะ ถ้าเต็มแผงเนี่ย บอกเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ กำไรเรามาแล้วครับผม อันนี้คือเราปั้นนะครับผม จาก ห้าพัน นะ มันทำได้นะ เพราะว่า ห้าพัน นี่เป็นถือว่างบเยอะมากเลยนะครับผม ถ้าใช้สูตรนี้เนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะติดอยู่นะ เออ ลองมาทำกันดูได้ครับ เพราะว่าผมเนี่ยลองใช้เหมือนกันนะ แบบเนี่ย ไม้ห้าสิบเนี่ยคือไม้เล็กนะครับผม ไล่ทิ้งมันก่อนเลยนะ สามสิบครั้งนะ แล้วก็ สิบไม้สอง อ่า สิบไม้สุดท้ายเนี่ย สิบไม้ออโต้สุดท้ายเนี่ย เป็นไม้ใหญ่นะ ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ คล้ายๆกับเกมวอลเลยครับ แต่ว่า ผมเอามาเล่นกับหนูนั่นเอง เออ โบะเข้าให้ไง อันนี้ไม่ต้องคาดหวังฮะ จะได้ไม่ต้องผิดหวังนะ ไป ไม้ห้าร้อยครับผม สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม โดดมาเพื่อน โดดมา สวย เฮ้ย อย่าว่า โดดมา โดดมา โดดเถอะ นั่น ลองไล่อีกสักทีดูครับผม ทบไปเลยนะ สิบครั้งฮะ ไม้พันฮะ ไป โดดสวย ไอ้เชี่ย โอ้โห จะเต็มทองเต็มหน้าแล้วเมื่อกี้ เอ้า พอดีฮะ อย่างน้อยก็ได้ไอ้เนี่ยนะ ไอ้อักษรจีนสีทองนะ สองหมื่นโอเค ได้อยู่ฮะ ถือว่าไม่เจ๊งนะ ไม่เจ๊งนะ กำไรมาเป็น สี่หมื่นหกพัน แล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะปั้นได้ถึงไหนนะ เพราะว่าเรากำไรล้วนๆแล้วนะตอนนี้ สามารถเล่นได้ครับผม ไป อีกสักสิบครั้งดีไหม ผมอยากให้มันโดดอ่ะ มันจะโดดก็ไม่โดดนะ โดดมาเพื่อนโดดมาโดดมา ชู ไอ้สัตว์ อืมไม้ห้าร้อยแม่ง ยากว่ะสามสิบครั้งไป มีกำไรอยู่นะครับ อย่าบอกนะว่าไม่ให้กูเลยนะทองไม่เข้าอะไรไม่เข้านะหมดตู้เลยนะเนี่ยสามหมื่นกว่าเนี่ย ไม้ห้าร้อยนะครับผม ถ้าไม่เข้าเนี่ยถือว่าหมดโคตรเยอะนะ ดูดิสามสิบครั้งเพื่อนๆก็คูณไปนะสามสิบครั้งคูณห้าหมื่นห้าประมาณอุ้ย พอดีครับผม big win มาดิ สองหมื่นละ สองหมื่นสวยครับผม ไปกันต่อ วัดใจเลยไหม ไม้สองพันห้าได้ไหม ไม้ห้าร้อยมันเหมือนจะไม่เข้านะ ดูดิ ไปครับผม ไม้สองพันห้า ไปโชว์โชว์เลย สิบครั้งครับผมโบะเข้ามา ขอเป็นตัวสอนจริงก็ได้ มามาไอสัตว์มา สองครั้งอีกหนึ่งครั้งโอ้ยมา ไอสัตว์เช็ดแค่แสนหนึ่ง เอาว่ะเพื่อนๆไอเชี่ยมาแล้วสิบครั้งสุดท้ายครับผม ไอสัตว์หนึ่งแสนนะฮะ โอ้โห พระเจ้า เชี่ย พอครับผมเลิกนะ ไอ้เหี้ยไม่อยากปั่นต่อแล้วครับผมโอ้โหได้ขนาดนี้ต้องหนีครับผม ขอขอบคุณไอ้หนูนรกตัวนี้มากนะฮะโอ้โห โดดมาเฉยฮะเอ้ยไม่ใช่โดดดิ ทองเข้าเฉยครับผมเข้าเยอะด้วยนะสองแถวครับ เชี่ย เอาฮะอยู่เลยครับผม จาก ห้าพัน ครับผมฟุกมา สองพันห้าร้อย ได้สิบไม้นะ สิบไม้สุดท้ายผม สองพันห้าร้อย มาได้ไม้สุดท้ายเลยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรดวงนะ เอาละฮะวันนี้อสันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมเป็นไงครับผมกับสูตรสามสิบ สิบ สิบของผมนะครับผมเพื่อนๆนี่สามารถลองไปทำได้นะ ผมว่ามี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้อยู่นะครับผม เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผม วันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วถ้าใครชอบคลิปโนมผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาดูรอบแรกกันเยอะนะครับผม เอาละฮะทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ ไป